เสร็จ งานแค่นี้ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ
ปูกระเบื้องต้องปูนกาวเท่านั้น เรียกกาวซีเมนต์เกเตอร์ คุณภาพเกินคุ้มใช้งานง่าย ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
พอลล่าค่ะ
ผมทำงานอยู่ที่นี่ครับ ผมชื่อ
สวัสดีครับ ผมเต๋าครับ จะไปไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
พอดีผมทำงานเสร็จแล้ว ไปกินข้าวกันไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณมันล่าชอบทานอะไรสั่งได้นะครับ
ชอบทานผัดกะเพราเครื่องในค่ะ
เหมือนผมเลยครับ ชอบกินตับ
อาหารอร่อยมากเลยนะคะคุณเต๋า คุณเต๋าคะ
ครับครับครับ
คุณเต๋างานยุ่งเหรอคะเห็นจับโทรศัพท์ตลอดเลย
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับ คุณมันล่าลองชิมน้ำดูครับ
หน้าตาดีแบบนี้คงจะชูไม่เบาเลยนะคะ
ใครบอกครับ ในใจผมก็มีแต่คุณชมพู่เท่านั้นนะครับ
ชมพู่
คือน้องที่บ้านชื่อชมพู่ครับก็เลยเรียกผิด สวัสดีครับหัวหน้า
เต๋ากลับมาแก้งานเดี๋ยวนี้มักง่ายเกินเอาปูนก่อมาใช้แทนปูนกาวได้ไง
ผมขอโทษครับหัวหน้า
ถ้าลูกค้ามารู้ทีหลังก็หมดความน่าเชื่อถือกันพอดี
ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบกลับไปแก้ให้ตอนนี้เลยครับคุณพล่าผมต้องกลับไปแก้งานก่อนนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ครับครับกำลังไปตอนนี้ครับ
ผู้ชายหลายใจมักง่ายเบื่อจริงๆเลยทั้งเจ้าชู้ทำงานลวกๆไม่รอบคอบมีดีอย่างเดียวแค่หล่อ
เดี๋ยวก่อนครับ จะไปไหนครับ
เอาคุณคนเมื่อเช้านี่
ผมเดินไปส่งไหมครับ ผู้หญิงสวยๆเดินคนเดียวอันตรายนะครับ
คุณทำงานเสร็จแล้วเหรอคะไม่ใช่ว่ารีบทำงานลวกๆแล้วมาหาฉันนะเดี๋ยวก็โดนเจ้านายตามกลับไปแก้งานหรอก
งานเรียบร้อยดี ผมไม่เคยต้องแก้งานเลยครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อมิทินครับ ฉายาของผมคือมิทินไอ้หนุ่มจระเข้